ถึงกับร้องอุ๊ย ปิ่น เก็จมณี แคปชั่นแซ่มาก สตรอก็มาลั่นโพสต์โดนเลย ฟาดมากแม่โดนใจสุดๆร้อนแรงกว่าอากาศประเทศไทย ถึงกับร้องอุ๊ย ปิ่น เก็จมณี โพสต์แคปชั่นแซ่มาก สตรอก็มาลั่นโพสต์ คุณแม่คนดีที่สุดในโลกของลูกๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิ่น เก็จมณี โพสต์ชิวๆกับภาพไปออกกำลังกายที่เจ้าตัวชื่นชอบแต่สะดุดตรงแคปชั่นที่ว่าเกิดเป็นแม่คน ต้อง สตรอง อีโมจิแขนล่ำแข็งแรง ไม่ใช่ สตรอ อีโมจิสตรอเบอรี่ เต็มๆงานนี้ชาวเน็ตถึงกับเข้ามาทักสตรอเบอรี่แม่ปิ่นกันรัวๆอาทิแคปชั่นน้องแม่ปิ่นแซ่บมากค่ะ ขอยยย เสียงแบบพิธีกรรายการโกนกระแส ตอนนี้เที่ยงคืน มาเจอเอเคปชานอนี้ คือล้านเลยค่ะแม่ โดนใจสุดๆ ขออนุญาต โพสต์ตามคำนี้คะ ใช่เลย แซ่มากค่ะมัม อุ๊ปส์ เป็นต้น